สวัสดีค่ะ นางสาววันธนาบุญจันทร์ ครูกศน.ตำบลคลองตำหรุ สังกัดกศน.อำเภอเมืองชลบุรี วันนี้จะมาพบกับรายวิชาพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม รหัสรายวิชา สคสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าในรายวิชานี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องหลักการพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคมนะคะ ก็คือการปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม เพื่อให้สามารถทำกิจกรรมที่พึงประสงค์ได้ตามเป้าหมายที่ตนตั้งไว้ เพื่อการดำรงชีวิต ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุข รวมทั้งเพื่อให้เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชุมชนและสังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ ความรู้ความเข้าใจและความสำคัญของข้อมูลตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่า คนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของสังคม สังคมจะพัฒนาและเจริญขึ้นไปได้ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนที่เป็นองค์ประกอบของสังคมนั้น การจะพัฒนาชุมชนได้จึงต้องเริ่มต้นที่การพัฒนาคนเป็นอันดับแรกนอกจากนี้การพัฒนาชุมชนต้องยึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชน เป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญ เพราะเป้าหมายสุดท้ายของการพัฒนาคือคน เนื่องจากคนเป็นทรัพยากรที่ถูกพัฒนา และเป็นทั้งผู้ได้รับผลประโยชน์จากการพัฒนานะคะ ความสำคัญของการพัฒนาตนเอง ครอบครัวและสังคมความหมายของการพัฒนาตนเอง นักวิชาการหลายท่านได้ให้ความหมายของการพัฒนาตนเอง ในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน สรุปได้ความว่าการพัฒนาตนเองคือการปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งทางด้านร่างกาย ด้านจิตใจ อารมณ์ และสังคม เพื่อให้สามารถทำกิจกรรมที่พึงประสงค์ตามเป้าหมายที่ตนตั้งไว้ เพื่อการดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุข รวมทั้งเพื่อให้เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชุมชน และสังคมได้ค่ะ ความสำคัญของการพัฒนาตนเอง โดยทั่วไปคนทุกคนต่างต้องการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข ทั้งในครอบครัว ชุมชน และสังคม ปัจจัยสำคัญประการหนึ่งของการมีชีวิตที่มีความเป็นปกติสุข คือการปรับปรุงและพัฒนาตนเอง ทั้งวิถีชีวิตและการกระทำหรือพฤติกรรมที่แสดงออกทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม เพื่อให้สามารถปรับตนเองเข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดี การพัฒนาตนเองมีความสำคัญสรุปได้ดังนี้ ข้อหนึ่ง เป็นการเตรียมตนเองในด้านต่างๆ เช่น ร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม รวมทั้งสติปัญญาให้สามารถรับกับสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน สอง มีความเข้าใจตนเอง เห็นคุณค่าของตนเอง ทำให้สามารถทำหน้าที่ตามบทบาทของตนเองในครอบครัว ชุมชน และสังคม ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ สาม สามารถปรับปรุงการปฏิบัติตน และแสดงพฤติกรรมให้เป็นที่ยอมรับของบุคคลรอบข้างในครอบครัว ชุมชน และสังคม สี่ สามารถกำหนดแนวทางการพัฒนาตนเองให้พัฒนาไปสู่เป้าหมายอย่างสูงสุดของชีวิตตามที่วางแผนไว้ ห้า เป็นแบบอย่างการพัฒนาของคนในครอบครัว ชุมชน และสังคม หก เป็นการเตรียมคนให้มีความพร้อมในการดำรงตนให้อยู่ในสังคมอย่างมั่นใจ มีความสุข เป็นกำลังสำคัญของการพัฒนาชุมชนและสังคม ความสำคัญของการพัฒนาครอบครัว ครอบครัวเป็นหน่วยย่อยของสังคม การพัฒนาสังคมในหน่วยย่อยไปสู่สังคมหน่วยใหญ่ที่หมายถึงชุมชน มีจุดเริ่มต้นที่เหมือนกัน นั่นคือการพัฒนาที่คน บุคคล หากบุคคลในครอบครัวได้รับการพัฒนาให้เป็นบุคคลที่มีจิตใจดี มีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกัน รู้จักพึ่งพาตนเอง มีความคิด มีเหตุผล พร้อมที่จะรับการพัฒนาในสิ่งใหม่ๆ ย่อมทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่มีความเข้มแข็ง มีความสุข สามารถช่วยเหลือครอบครัวอื่นๆในชุมชนนั้นๆได้ หากครอบครัวส่วนใหญ่ในชุมชน สามารถพึ่งพาตนเองได้ และให้ความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ชุมชนนั้นๆย่อมเกิดความมั่นคงเข้มแข็ง และช่วยเหลือชุมชนอื่นๆได้ เมื่อชุมชนส่วนใหญ่เข้มแข็ง ย่อมส่งผลให้สังคมโดยรวมเข้มแข็งมั่นคงไปด้วย และที่สำคัญจะก่อให้เกิดค่านิยมของการพึ่งพาเกื้อกูล เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่นำไปสู่เป้าหมายของการอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่น และมีความสุข ความรู้ความเข้าใจและความสำคัญของข้อมูลตนเอง ครอบครัวชุมชน สังคม ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชน เป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนมีหลายด้านด้วยกัน แต่ละด้าน ควรรู้และทำความเข้าใจ เพราะเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญสำหรับกระบวนการพัฒนาชุมชน ทั้งนี้เพื่อเป็นเครื่องมือในการนำไปสู่การวางแผน การกำหนดทิศทาง เป้าหมาย การตัดสินใจ และการปฏิบัติ ประเมินผลของการปรับปรุงและพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ และดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆด้าน ความหมายและความสำคัญของข้อมูล ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงของสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเราล้วนมีประโยชน์ การพัฒนาตนเอง ชุมชน และสังคม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกนำมาใช้ ให้ถูกต้อง เหมาะสมกับสถานการณ์ และโอกาส โดยทั่วไปข้อมูลจะให้ประโยชน์มากมาย เช่น ข้อหนึ่ง เพื่อการเรียนรู้ศึกษาค้นคว้า ข้อสอง เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาด้านต่างๆ ข้อสาม เพื่อการนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ดีกว่า ข้อสี่ เพื่อใช้ประกอบเป็นหลักฐานอ้างอิงประเด็นสำคัญ ข้อห้า เพื่อการวางแผน การปฏิบัติ การประเมินผล ข้อหก เพื่อการตัดสินใจ จากประโยชน์ด้านต่างๆที่กล่าวถึง ขอยกตัวอย่างประโยชน์ของข้อมูลในการช่วยการตัดสินใจ เช่น ถ้ารู้ข้อมูลเกี่ยวกับคะแนนการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ผลคะแนนระหว่างเรียนไม่น่าพึงพอใจ แต่ผู้เรียนต้องการให้สอบผ่านวิชานี้ ผู้เรียนจะต้องวางแผนการเรียนและเตรียมพร้อมกับการสอบให้ดี ขยันเรียนขยันทำแบบฝึกหัดมากขึ้น ผลการเรียนวิชานี้น่าจะผ่าน แต่ถ้าไม่รู้ข้อมูลเลย โอกาสที่จะสอบไม่ผ่าน ก็จะมีมากกว่า ในการพัฒนาชุมชนและสังคม จำเป็นต้องอาศัยข้อมูลด้านต่างๆ ได้แก่ ข้อมูลเกี่ยวกับด้านความเป็นมา ประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ การเมือง การปกครอง ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี ทรัพยากร สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข และการศึกษาเป็นต้น การวิเคราะห์ข้อมูล หลังจากการเก็บข้อมูลเสร็จสิ้นแล้ว ผู้เก็บข้อมูลควรนำผลจากการจัดเก็บข้อมูลไปตรวจสอบความถูกต้องและสมบูรณ์กับแหล่งข้อมูลอีกครั้ง เพื่อยืนยันความถูกต้องและเพิ่มเติม ข้อมูลในส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์มากที่สุด ขั้นตอนถัดมาคือการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลเป็นการนำข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาได้มานั้น จัดทำโดยจำแนก จัดกลุ่ม จัดระบบ หมวดหมู่ เรียงลำดับ คำนวณค่าตัวเลขเชิงปริมาณ ตีความ สรุป และนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ให้สามารถสื่อความหมายได้ เช่น ตารางแผนภูมิ ขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน อาจต้องอาศัยผู้รู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูล เข้ามาให้ความร่วมมือช่วยเหลือในการวิเคราะห์และเผยแพร่ความรู้ของข้อมูล แต่ขณะเดียวกันประชาชนในชุมชนต้องมีส่วนร่วมเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ในครั้งที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็เป็นการมอบหมายใบงานนะคะ ครูจะมอบหมายใบงานนักศึกษาทำนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ นักศึกษาจงอธิบายความหมายและความสำคัญของการพัฒนาชุมชน ครอบครัวสังคมมาโดยละเอียดนะคะ ข้อที่สอง ให้นักศึกษาอธิบายความสำคัญของข้อมูลตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม ข้อที่สาม นักศึกษาจงบอกวิธีการจัดเก็บข้อมูลมาโดยละเอียดนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ต่อไปก็มาพบกันในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ